ถ้าจะแรงฉันก็ไม่เบาถ้าจะร้อนฉันก็พร้อมจะเผาถ้าจะวัดเรื่องเราเราคงจะสูสี
รับบทเป็นไทม์ครับนักศึกษาคณะวิศวกรรมครับผมตัวละครไทม์เหรอครับน่าจะเป็นเด็กชอบปาร์ตี้ที่บ้านมีตังค์นิดนึงแล้วก็ผมว่าไทม์มีมุมมืดของตัวเองที่แบบทุกคนต้องไปดูเองว่ามุมมืดของไทม์คืออะไร
ไทม์เนี่ยนะก็ มีความติด act อยู่แล้วก็มีความ อาจจะคล้ายๆกับแชมป์มีความเพย์บอยมีความตัวพ่ออยู่ในกลุ่มมีความแบบพูดอะไรเสียงดังเป็นคนรักสนุกแต่ไม่คิดอะไร
ทามอะเป็นคนเฮฮาละกันเป็นแบบ จะบอกว่าเป็นตัวโจ๊กก็อาจจะยังไม่เชิง แต่ว่าในเรื่องเนี้ยถ้าเห็นฉากปาร์ตี้จะรู้ว่าเขาเป็นคน set up ทุกอย่างเลือกเพลงสร้างบรรยากาศเหมือนเป็นตัวสร้างบรรยากาศของกลุ่มสร้างเสียงหัวเราะให้เราค่ะ
ตัวทำเขาจะมีความแบบว่า party boy เขาจะมีความ เด็กบ้านรวย มีความแบบ เอ้ย ทุกคนปาร์ตี้กันเป็นคนเทเหล้าให้เพื่อนอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นฮะ
ความยากของไทม์ผมว่ามันจะมีมุมที่ไม่ใกล้ตัวผมเลยแล้วก็แบบค่อนข้างห่างตัวผมนิดนึงผมต้องไปแบบเขาเรียกว่า research หรือว่าทำการบ้านเพิ่มนิดนึงว่าความรู้สึกของตัวละครไทม์ที่จะทำอย่างนั้นไปได้เนี่ยต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ผมไปดูซีรีส์เพิ่มแทนครับว่าเราจะต้องเจอฉากประมาณไหนต้องเจอ mood อารมณ์ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ จี๊ดจ๊าดอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีสันของฝั่งผู้ชายแล้วกัน ถ้าเชอรีนฝั่งผู้หญิงไทม์ก็จะเป็นฝั่งผู้ชาย
รับบทเป็นต้าครับผม ต้าเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนแก๊งอเวนเจอร์ เหมือนเป็นติวเตอร์หน่อยๆ มีความเป็นเด็กเรียน แต่ว่าจริงๆ แล้วเป็นเด็กเรียนแค่ฉากหน้า
ต้าเป็นตัวละครที่ nerd nerd มากๆ แต่ว่า เนิร์ดจริงหรือเปล่าอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ต้าจะเป็น introvert ในเรื่อง มีความเป็น introvert ไม่ค่อยคุยกับเพื่อน เขาจะมีของที่เขาชอบอยู่ด้วยตลอดเวลาค่ะใช่
ต้าเป็นคนเงียบๆนะ ต้าอยู่ในกลุ่มเดียวกับเราใช่ แต่ว่าเหมือนไม่ค่อยได้คุยกัน เพราะว่าเขาจะมีมุมส่วนตัวของเขาค่อนข้างที่จะเยอะ มีเรื่องส่วนตัว มีงานอดิเรกส่วนตัว ซึ่งก็เดี๋ยวไปดูกันในเรื่องค่ะว่าเขาชอบปลีกวิเวกไปทำอะไร
ดีใจนะผมดีใจมากเลยอะตอนรู้ว่าจะได้เล่นเป็นต้า ด้วยความที่ อยากลองบทแบบ มันก็ไม่เชิงตัวร้ายหรอกแต่ผมว่ามันคือคนไม่ดีแล้วกันเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเรายังไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้เลยแล้วแบบมันแปลกใหม่มากฮะแล้วก็ท้าทายดีผมชอบนะ
อาชีพรับบทเป็นต้นกล้าครับผม ต้นกล้าเนี่ยจะมีความห้าวแล้วก็มีความแบบว่า กวนๆนิดนึงครับ จะมีความยั่วโมโห แล้วก็เขาจะเหมือนมีความแบบไม่ค่อยชอบตำรวจเท่าไหร่ครับ
ต้นกล้าก็ น่าจะเป็นคนที่แบบมีเรื่องราวจะเล่าให้เพื่อนฟังเยอะที่สุดในกลุ่ม แล้วก็เป็นตัวนำเหมือนกันในเวลาปาร์ตี้อะไรเงี้ยจะเห็นเลยว่าเวลาเทเหล้าเวลาเฮ้ยมาชนแก้วกันทีไรก็จะเป็นต้นกล้าตลอด
เหมือนเป็นคนที่กระตือรือร้นที่สุดในกลุ่มเหมือนเป็นสาย entertain ในกลุ่มค่ะใช่
ต้นกล้าเป็นคนติดเพื่อน เพื่อนว่ายังไงเราว่างั้น เพื่อนมีเราต้องมี แล้วก็เป็นคนที่ยังไงก็ได้ขอแค่มีเพื่อนอยู่ตรงนั้น เพราะว่าเพื่อนเป็น comfort zone ในหลายอย่างของพวกเขา ถ้ามองผ่าน perspective ของเจอ่ะเป็นคนที่ต้นกล้าเป็นคนที่ค่อนข้างขาด เจว่า
ความยากของต้นกล้าเนี่ยอยู่ในระดับของผมที่ค่อนข้างสูงเลยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าต้นกล้ามีความห่างไกลจากตัวผมค่อนข้างมากครับ ด้วยความที่ต้นกล้าเป็นคนที่ห้าวแล้วก็แบบดุดุเหมือนมีความกวนๆนักเลงนักเลงนิดนึงครับแล้วตอนที่ได้ fitting กับผู้กำกับก็คือผู้กำกับก็บอกว่าผมเหมือนเด็กน้อยเลยนะสายตาอะไรต่างๆรู้สึกว่าแบบเหมือนเด็กก็เลยแบบไปทำการบ้านเรื่องนี้มามากขึ้น
เออรับบทเป็นเบลค่ะ เป็นสาววิศวะอยู่ในแก๊งอเวนเจอร์ค่ะ เบล character เป็นสาวห้าว เป็นสาวแบบ ตัวเปิดในกลุ่มอีกแล้วค่ะ ก็คือเหมือน ภายนอกอาจจะดูเป็นคนแบบเป็นคนปากร้าย ปากแซบแต่ว่าจริงๆใจลึกๆก็มีความ ดีนิดนึง
เบลก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ว่าสนิทมากๆ เพราะว่าก็เป็นอีกหญิงหนึ่งในแก๊งนี้เหมือนกันค่ะ เบลก็จะเป็นคนแบบแซ่บๆ แต่ว่ามีความเท่ มีความห้าวอยู่ในตัว ก็จะพากันแบบว่าอาจจะมีความพาปุยฝ้ายลุยมากขึ้น เพิ่มสีสัน เพิ่มความสนุกให้กับชีวิตของตัวละคร
ถ้าในกลุ่มอ่ะก็คงเป็นตัวแรงเป็นมือตบอะไรอย่างนั้นมือตบประจำห้องน้ำโรงเรียน
ถ้าเพื่อนคนไหนมีปัญหา เขาก็จะเป็นคนพุ่งเข้าใส่แต่แบบแทนออกตัวแทนเพื่อนได้เลยอะไรเงี้ย
หนูรู้สึกว่า character เรื่องเนี้ยใจคล้าย High School Frenemy จะเป็นสาวห้าว เป็นตัวเปิดในกลุ่ม แต่หนูก็แบบพยายามดีไซน์ให้ character เบลอะมันมีความสาวขึ้นมาหน่อย เป็นความแบบมีความหญิงขึ้นอะไรขึ้นค่ะ ใช่ หนูแค่อยากช่วยเพื่อน ก็เลยเรียกรถพยาบาลก่อน
จริงๆบอกไว้ก่อนเลยว่าแก๊งอเวนเจอร์เนี่ยผม อวยไส้แตกอะเอาจริงๆ เพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่แบบเก่งมากๆเลยนะ แล้ว แต่ละบทที่ผมดูอะโหไกลตัวน้องมากๆอวยยศแก๊งนี้เลย เพราะเป็นแก๊งที่ถ้าไม่มีแก๊งเนี้ยก็จะไม่มีเรื่อง Dare You To Death ไงถ้าไม่มีแก๊งนี้เราก็ไม่รู้จะไปสืบอะไร นอกจากสืบกันเอง
แทนคุณครับ คุณ
สารวัตรคามินครับ
ขอไลน์สารวัตรไปหน่อยครับ ผมกลัวว่าสารวัตรจะเหนื่อยครับ ก็เลยซื้อของมาฝาก
เป็นไรกับหมอแทนคุณนักหนาเนี่ย
ผมก็แค่ไม่ชอบคนที่ไม่ชัดเจน
โดนงอนอีกแล้วกูเข้าซีนบ่อยที่สุดก็จะมีอีก2คนก็คือหมอแทนคุณหมอพุทธ2คนนี้ก็จะเป็นคนที่รักงานมากๆแล้วก็ คือบอกก่อนเลยไอ้หมอแทนคุณเป็นฟลุกจีหมอพุทธเป็นพี่สิงห์ character เขาก็จะต่างกันมากถึงจะเป็นหมอด้วยกัน คนหนึ่งก็จะแบบติดเล่นไปเลยแบบฟลุกจีก็จะเป็นหมอแบบที่จะมา light up scene แต่ว่าแบบพี่สิงห์ก็จะเป็นแนวแบบ นิติเวชแบบเข้มๆเท่ๆข้อมูลแน่นๆ
เป็นหมอพุทธครับ เป็นหมอแผนกนิติเวชก็คือชันสูตรศพครับ จริงๆหมอพุทธเป็นคนจริงจัง เป็นคนที่เอาใจใส่กับการทำงาน แล้วก็จะไป partner ก็คือฝั่งสารวัตรคามินกับผู้กองเจตครับ ก็คือช่วยกันหา สืบเบาะแสว่าใครเป็นฆาตกรในการฆ่า จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามอะที่เป็นหมองงเหมือนกัน หน้าตาผมดูฉลาดปะ <laughs> อ่ะก็ดีหมายถึงว่าแบบว่าอาจจะเป็นแบบว่า เราดูบุคลิกดูโตอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็อาจจะทำให้แบบว่าคนดูเชื่อถือหรือเปล่า ก็หน้าที่ของหมอพุทธจริงๆ ก็คืออย่างที่บอกเป็นแผนกนิติเวชเนาะก็คือจะเป็นหมอที่ชันสูตรศพ ฉะนั้นนะเวลามีศพขึ้นมา เราก็ต้องไปช่วยตำรวจในการสืบหาเบาะแสว่าโอเค ร่างกายศพมีสารอะไรที่มันแปลกปลอมหรือเปล่า ถูกฆ่าด้วยวิธีไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องเป็นแผนกที่ดิวกับฝั่งตำรวจอีกทีหนึ่งแต่ซึ่งในเรื่องเนี่ย มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่มันแบบว่า ลิงก์กัน sync กันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปรอติดตามแล้วก็ไปสืบหาไปด้วยกันครับ จริง ๆ ความยากของบทเนี้ยผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของ dialogue ที่มันจะมีแบบว่าคำเฉพาะเยอะๆครับแบบสารบางอย่างที่มันต้องแบบผูกกับสารบางอย่าง ในร่างกายศพมันจะมีสารอะไรที่มันอยู่ในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของชนิดสารมากกว่า เป็นเรื่องของบท
ดิฉันประสานกับทีมสืบพิเศษแล้ว ที่เราบุกเข้าไปในผับของซอนแจ พบว่ามีสารที่ใช้ในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนี้ทั้งหมด
พี่แซมมี่เป็นลูกน้องของดังอีกทีนึง ซึ่งตัวละครแซมมี่อ่ะจะเป็นตัวละครแบบมือซ้ายของดังเลยแหละดังก็แบบต้องการอะไรแบบเคสอะไรพี่แซมมี่ก็จะ เป็นคนคอย solve เคสนั้นให้ตลอดครับผมแต่ว่าตัวละครพี่แซมมี่ก็คือจะแบบซีเรียสมากเป็นคนที่เครียดมากเลยซึ่ง contrast กับตัวจริงของเขามาก
ด้วยความที่เขามาเล่นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรเงี้ยเขาก็ต้องพูดบทที่แบบมีความจริงจัง
อืม
ซึ่งภาพจำของเราในความเป็นพี่แซมมี่อ่ะคือเขาเล่นแบบ comedy เก่งมากๆแล้วพอเขามานั่งเล่นบทจริงจังเราก็จะมีความสุขภาพแล้วแอบขำในซีนบ้าง
อืม ใช่ คือจริงๆนี่แบบบอกเลยว่าแบบ ทุกครั้งที่ต้องเข้ากับพี่แซมมี่อ่ะ ผมจะตื่นเช้ามาแล้วดู breakdown แล้วคามินมิริน
ตาย
เครียดละวันนั้นอ่ะเครียดมากมามองหน้ากันแล้วแบบไม่ขำอันเนี้ยผมให้เลยอันเนี้ยยากมาก
มีซีนหนึ่งที่ต้องเข้าด้วยกันผมไม่กล้ามองหน้าพี่แซมมี่
ใช่ อืม
ทั้งที่เป็นบทที่ต้องคุยด้วยกันนะแต่แค่รับคนละมุมกัน ดังไม่กล้ามองหน้าพี่แซมมี่เพราะว่ากลัวขำผมไม่มองพี่ฟุกด้วยเพราะพี่ฟุกก็มองพี่แซมมี่แล้วขำเหมือนกันทุกคนขำแล้วผมอ่ะโชคดีในซีนผมถือแฟ้มเอกสาร
มาก ในห้องนั้นอ่ะ อืม
ผมก็เลยเปิดเอกสารอ่านไปเลยไม่สนใจพวกคุณต่อบทกันไปผมจะอ่านแฟ้ม
อืม
ดังอ่ะก็เหมือนแบบไม่มีจุดโฟกัสนึกออกไหมก็เลยอ่านแฟ้มกับผมมึงเลื่อนผ่านดิเอาหน้าที่มันจริงจังหน่อยจะได้อ่านจริงๆมันจะได้ไม่ขำ
เออ
กว่าจะผ่านซีนนั้นมาได้ประมาณ 3-4 เทคโอ้โห
ยากยากจริงอันเนี้ย
ยากจริงมันยากมาก
เครียดเลยนะเอาจริง
ถ้าจะแรงฉันก็ไม่เบาถ้าจะร้อนฉันก็พร้อมจะเผาถ้าจะวัดเรื่องราวเราคงจะสูสี